อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียง และว่าที่แฟนๆที่จะเข้ามากดติดตามนะครับ โอ้โห บอกไปแต่ก่อนเลย ครับวันนี้ครับผมมีคลิปดีๆครับ พักมะยงชิดไว้สักแป๊บนึงครับมาดูมะม่วงกันบ้างครับ วันนี้จะเป็นคลิปที่ผมเคยทำไปเมื่อปีที่แล้ว ฝากท้องครับ ฝากท้องมะม่วงมันเป็นยังไง แต่ผมจะให้ อ่า ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ เราจะได้ตามติดสถานการณ์ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ไปดูกันก่อนครับว่าฝากท้องมะม่วง มันเป็นยังไงครับ อ่ะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วครับพี่น้องครับ ผมจะพามาดูยอดนะครับ กันสักนิดหนึ่งจะแหลมไปไหน <laughs> อ่ะครับ เราเลือกยอดที่มันแบบมีตาที่จะแตกนะครับอ่ะ มันไม่สำคัญเท่าเลือกยอดเนี่ยช่วงที่เรากะไว้ว่าอีกสักเดือนหรือสองอาจจะอาเลทเลทได้สองเดือนเนี่ยมันจะออกช่อแล้วครับมะม่วงจะออกช่อแล้วกะให้ดีตรงนี้เนี่ยคือปัจจัยหลักที่ต้อง เน้นเลยครับ ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็น อ่าเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังครับว่ามีข้อผิดพลาดอย่างไรในคลิปต่อไปนะครับอ่ะเนี่ยเราเลือกช็อตยอดก่อนที่มันกำลังจะแตกนะครับ และกะเวลาว่าอีกสักเดือนสองเดือนมะม่วงมันจะแตกช่อแล้ว เราต้อง จดไว้นะครับ จดบันทึกไว้ว่า ปีนี้ออกช่วงเดือนไหน แล้วปีหน้าก็ลองดูว่ามันจะออกช่วงเดือนไหนนะครับ ต้องกะให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ อ่ะเมื่อได้ยอดแล้วนะครับ ก็มาที่ต้นครับ มาที่ต้นที่เราจะฝากท้องครับ เลือกต้นที่เหมาะๆในตำแหน่งที่ว่าเออจะให้ลูกมันห้อยตรงนี้เลยวะอะไรวะเออตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มบรรเลงด้วยการเอามีด นี่ครับจดลงไปแล้วกดจึ๊กลงไปครับนี่ครับ ให้ดังจึ๊กด้วยนะครับ <laughs> นี่แล้วก็ กดให้เป็นร่องนะครับ เป็นร่อง หัวทิ่มลงมางี้นะครับ หัวทิ่มลงมาเพื่อลอกเปลือกขึ้นนะครับ เราจะเสียบให้หัวมันแทง ลงมานะครับ ให้ยอดมันทิ่มลงมาครับนี่นะครับ นี่ตามปกติจะเป็นอย่างนี้เรากะดูเอา เอามาวัดดูก็ได้ว่ามันเท่าๆกันให้มันเท่าๆกันนะครับ เราเราเสียบเหมือนกับเสียบทั่วไปเลยนะครับ แต่เราจะเสียบลงก็คือก็ต้องฝานเปลือกให้มันหัวทิ่มลงนะครับ ให้แนวมันมันตรงกันข้ามกับการเสียบยอดปกตินะครับอ่า นี่นะครับกรีดลงมาอ่าเราลอกเปลือกไว้แล้วนะ ในตำแหน่งที่เราต้องการละมาปาดครับมาปาดครับ นี่ปาดคือนักกวีนะครับ อย่าลืมครับเพื่อนๆ โอเคครับนี่โชว์โชว์นี่ครับ เอาให้เหมาะเลย เอาให้เหมาะไม่ต้องกลัวนะมันยังไม่เหมาะก็เอาอีกสักหนึ่งดอก เอาสองดอก <laughs> นี่ครับ เรียบร้อย เมื่อได้ดังนี้แล้วนะครับ เราก็จะ หลายทีจริงไว้เรา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสียบมาเสียบหลายทีไม่สำคัญนะครับ ขอให้แผลดีโอเคครับ เราจะเสียบโดยการดันขึ้นไปครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้ากลับหัวขึ้นมันก็เหมือนการเสียบยอดทั่วไป แต่เราจะเสียบห้อยลง เพื่อเวลาที่มันติดแล้วมันออกมา การรับน้ำหนักมันจะดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มันเป็นดอกแล้วนะครับ มันจะเห็นง่ายกว่านี้อ่ะต่อไปก็ พันเลยครับ นี่พันเลย พันด้วย ความประณีตนะครับ แน่นๆกดแน่นๆหน่อยนะฮะ นี่กดไปเลย พันด้วยเทปที่มันแข็งแรงนี่ผมจะเขียนชื่อไว้หน่อยนึงนี่ เขียนว่าเบาครับ <laughs> นี่เป็นมะม่วงเบาใต้ครับพันนี้นะครับยอดนี้ พันไป ใช้เทปตัวเหนียวนี่แหละพันก่อน พันตรงรอยแผลนะครับให้มันแน่นนะครับให้มันเอ่อสนิทแน่นแล้วก็ตัดออกไปก่อนตามสูตรเดิมเลยทีเดียวเชียวเนียวนะครับผม <laughs> นี่อ้าวตามสูตรเดิมผมจะใช้ฟิล์มตัวบางพันบริเวณที่มันเป็น อ่าปลายยอดที่มันจะแตกนะครับเพื่อความทะลุทะลวงเหมือนเช่นเคยครับตามสูตรเดิมที่เราเคยดูกันมานะครับเพื่อนๆครับนี่พันไปเลยโอ้โห โอ้ยมีเสียงรถลาเหมือนเดิมครับทำแถวหน้าบ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับ ปลอดภัยดี <laughs> อ้าวครับพันให้เรียบร้อยครับ นี่ อ่าก็เป็นอันเซ็ตขั้นตอนการ เสียบยอดแบบฝากท้องนะครับอย่าลืมนะครับกะเวลาให้ดีนะครับเนี่ยเสียบเหมือนกับเสียบยอดทั่วไปแต่เสียบหัวทิ่มลงและเสียบในระยะเวลาที่คิดว่าอีกเดือนหรือสองเดือนมันจะออกดอกครับ อ่ะและเมื่อถึงเวลาที่ต้นแม่นะครับแทงดอกออกมานะครับถึงเวลาที่ต้นแม่คนแดงแทงดอกออกไปถดแทงดอก <laughs> พูดไม่ถูกออกมาไอ้ตัวที่เราฝากมันก็จะถึงแทงออกมาเหมือนกันถ้ามันแตกออกมามันก็จะกลายเป็นดอกเหมือนกันครับในระยะเวลาที่มันตรงกันนะครับนี่นะครับคือการฝากท้องแล้วหัวห้อยลงมาไปดูยอดอื่นบ้างครับนี่ครับ นี่โอ้โห ออกมาแล้วครับดอกจะบานแล้วด้วยยังไม่ได้พลาสติกออกเลย แต่อันล่างเมื่อกี้นะครับผมแกะออกไปก่อนแม่มือบอลไปนิดนึงครับต้องขอประทานอภัยอย่างเสียหลวงครับโอ้โหนี่ เอาเอาเอาไปต่อ อันนี้คือยอดที่ผมเสียบไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับยังใช้ได้นะครับนี่นะครับพอผมตัดแต่งแต่งมันไว้นี่มันออกมามันก็ยังมีใบส่งมาหน่อยนึงนะแล้วก็ยังเป็น ช่อเหมือนเดิมนะครับถึงเวลาเนี่ยใช้ได้ครับเนี่ยยังใช้ได้เหมือนเดิมเราก็ใช้ได้ทุกปีครับถ้าเรา หมดลูกเราก็ตัดให้มันด่วนๆไปนี่ครับไอ้รูปนี้แสดงถึงว่าเวลาที่เราเสียบแล้วตั้งขึ้นนี่มันจะมีอัตราการเสี่ยงที่จะฉีกเห็นไหมฮะมันออกเป็นดอกเหมือนกันเห็นไหมครับ ออกเป็นดอกเหมือนกันนะครับออกเป็นดอกเลยนะฮะนี่นะครับ แต่เสี่ยงที่จะฉีกขาดนะครับถ้าลูกนักนะครับอ่าต้นไอ้ยอดนี้เหมือนกันเดี๋ยวในยอดนี้นี่มันมันแตกออกมาเป็นใบช่วงละนี่นะครับอ่านี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่แต่แต่เป็นตั้งแต่ความจริงไอ้พวกนี้ผมจะเสียบให้มันเป็นกิ่งนะครับบังเอิญมันตรงหน้าที่ฝากท้องพอดีมันก็เลยต้องกลายเป็นดอกครับผม <laughs> นี่ครับพิษกับยอดที่เราเอาหัวทิ่มลงนะครับในสรีระที่การรับน้ำหนักของลูกมันจะดีกว่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับใจเย็นๆ
ครับเห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าทำแบบไหนเดี๋ยวลองมาทำกันนะครับเพื่อนๆถ้า โอ้โหจะบอกว่าลองทำกันไม่ได้แล้วครับ ผมก็ต้องขออภัยเพราะว่าคลิปนี้มันออกช้าไปนิดนึงครับมันต้องออก ช่วงที่ก่อนมะม่วงจะออกช่อเนาะสักเดือนหรือสองเดือนก็ยังโอเคนะครับ ทำให้มันให้ยอดมันติดดีออกมามันก็จะเป็นช่อพอดีนะครับต้องกะเวลานะครับมันอาจจะมีข้อข้อเสียเดี๋ยวผมเอามาพูดในคลิปต่อไปดีกว่านะครับของเรื่องเสียบฝากท้องมะม่วงนะครับโอเคครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม